พลังตามแรงบวกหนึ่ง
กูแพ้ดิ
อ่ะครับวันนี้
อ่ะเลือกเลือกพี่เลือกเลย
เลือกก่อนเลือกก่อนกูแพ้ดิ
ให้ผมให้ผม
อ่ะให้
ไอตัวเลือกเบฟเทียม
เริ่มก่อน
กูเริ่มก่อนเด้
อะโคตรเก่งเลย
อ๋อ
มึงมาเริ่มก่อนอะไรอะกูฮะ
เก้าสิบ
รอบนี้ให้
ทำไมอ่ะ
รอบนี้ให้คนอื่นเล่นมั่งอะผมไปนั่งข้างสนาม
โทษโทษนะครับมึงย่ำยีกูขนาดนี้
ของก็แย่ว่ะ เอามาเด้อ
ลงมาตีทั้งแถบขนาดนี้แล้วกูรับได้ทีละ damage
เอาก็นี่มันได้อควาไงมันไม่ได้อาโก
มึงยังไม่หมดใช่ไหม
ไปเล่นตรงนู้นไป
ยังไม่หมดใช่ไหมสัส
ผ่าน
เขาเดินจั่ว
อันนี้เพย์แมทจะประหลาดประหลาดนิดนึงครับพอดียืมพื้นที่ร้านนะครับวันนี้ก็
เฮ้ย ไหล
ลง leader ครับ
จั่ว
รอบนี้ก็อยู่ที่ร้านเอ่อ
เฮ้ยมือแบบนี้
เอาเอาเลเต้ครับ
ร้านชื่ออะไรนะ
อัลเลเต้
อาร์เลเต้
ขอหนึ่งขอหนึ่ง trigger
นะครับชั้นหกพันทิพย์งามวงวานนะครับขึ้นทางบันไดด้านหลังมา
แปดพันครับขอห้าพัน
อยู่ทางฝั่งขวานะครับ
ขออีกห้าพัน
ตลาดนัดซอยสี่
พลังจั่ว
ข้างร้านรองเท้า
นะครับ ข้างร้านรองเท้า หาไม่ยาก
หาไม่ยาก
หาไม่ยากครับสนใจก็มาที่ร้านกันได้ นะ
แห่เป็นคนเดียวเหรอ
ชาติไหนกูจะตีมันตาย
อยู่โดด
ปล่อยว่ามาเลยจีไข่
เจ็ดใบ เจ็ด เปิดสี่
ครับเชิญชมคนตีกันต่อได้
skill ครับ
หมดช่วงโฆษณาแค่นี้
skill ครับ อี ซี สิบเก้า ครับเปิด
ชี้ทำไมฮะ
ผ่าน
ชี้กูทำไม
แอร์เฮียเล่นได้เก็บไปทำไม
ป่าป่าเปิด
เปิดยูเปิดยู
เฮีย ถือว่าเฮียเปลือง่มือ
เอ อถ้าเป็น normal unit ซ้ำกันครับถ้าเป็น อี ซี สิบเก้าหยิบได้ครับ
อ่าอย่างชอบเลยว่ะ
เฮียอยู่โดดเฉย
สุด
เก่งจังเลย
ง่ายๆ
ยอด
ค่ะ
มันต้องมันต้องไม่ซ้ำกันแต่ถ้าเป็น
จั่วได้ของเล่นแล้วก็แพ้เฮีย
อี ซีสิบเก้า ซ้ำได้แล้วก็ อี ซี สิบเก้า หนึ่งใบขึ้นมือ
โอ
ที่ไม่ใช่ตัวใหม่
้
อืม
น่ารู้โคตร
ไม่มีทางหรอก
ต้องนับ
งานพี่ปิดได้พี่ก็ทำอะไรก็ทำเถอะเพราะผมทำเฮียอะไรไม่ได้
ถามแค่นี้เลยตีไข่
คิดก่อน แต่ก็คงหมั่นไส้แฝอยู่เนี่ยแหละ
มันจั่วเฮียอะไรก็ไม่รู้แล้วกัน ชีวิตบัดซบ
เพนกวินผิดอะไร
เพนกวินบอกว่าอะไรนะลืม
บอกว่าถ้าเห็นคนตี wave สี่จะ sac แล้วก็เข้าได้ชาร์จ
ไม่มีอะไร ธรรมดาธรรมดา
แถบบวกห้าพันให้ตัวที่อยู่ตรงหน้า
ก็แค่นั้นนะ ไม่มีคนอยู่ข้างหน้าก็เท่านั้น
มันแทมเพิลไหมไม่แทบ
ใช่
มันเน้นลงไวได้เลย
อืมไม่น่าได้
เหรอ เออกาดเปล่าครั้งเนี้ยจะกาดเปล่า
แต่จริงๆกูก็ลืมลืมไปนะว่าเขาก็รู้ทันอยู่แล้วแหละโดนไปหลายดอกนี่
ปล่อยปล่อยปล่อย โอกาส เอาเมทเช็คพอดอทิกเกอร์พลังแวน
แปด
ขี้โม้ชิบหายเลย
สิบถุยเอ้ยขี้โม้
เอ้ยไม่ได้ใส่ดอพีจีเหรอวะประหลาดใจ
ใส่ครับใส่ดอหกไปเข้าทันจั่ว
ใส่ที่จะเหลือ
อ๋อใส่ดอหก
อันนี้เจที
คนยังหลิวเนี่ยมันจะไม่ใส่เลย
เอา
ห้องแรกหาแรก
ขึ้นมือ
ตุย ลง
เฮ้ยฟูลคอมโบ
แล้วก็ลง
หน้านี้
อันนี้ยังตีไม่ได้
ตีไม่ได้ ก็
ไอตอนโดนสวนนะมึง
ข้าง
ไอตอนโดนสวนนี่ก็รู้
เอ้ย
ก็ตอนนี้ยังไม่
แวนตี
ยืนขอโทษ
โดน
สกิลคอร์บัสโซบัสถ้าตีเป็นถ้าเป็นแวนการ์ดแล้วตีเป็นเวฟที่สอง
หาก็เปิดไม่เจอ
จะงัดเลียเพื่อนได้หนึ่งตัวเทคตัว
เต็มพื้น
วิสา
บูทถ้าบูทฮิตแวนจะชี้หนึ่งตัวบวกแปดพัน
โล
ข้าอนุญาตเจ้าสวรรค์
เลเยอร์แวะ
ปล่อย
ยังเวฟอีก
ไดเช็ค
กูอยู่แค่เนี้ยกูกดแต่ท่าบวกแล้วทำอะไรก็ทำถ้าตีทีละหนึ่งมึงไม่
ไหนนะ
ออก
ยู
ตายหรอก
ฟอนต์ออก
พาว
พลังข้าง
ฟอนต์กูจะขำให้ดูเลย
บวกแปดพัน
ยูพาวไฟ
มีสี่ มีแปด
ออกฟอนต์กูจะขำให้ดูเลย
สองหมื่นตีเวฟสองจะบวกสามพันจะตีเป็นสองหมื่นถ้าฮิตจะชี้หนึ่งตัวบวกแปดพัน
แล้วก็ อ่าถ้าเข้าก็ตามนี้สองสามสี่
โอเค
ห้าหกเจ็ด
อ่ะตี
บล็อกมันดิบล็อก
ถอด
สิบเจ็ดถ้าตีเวฟสาม
มันดิจะได้จบเกม
ไม่ได้
โซบัสจะบวกแปดพันจะเป็นสองหมื่นห้าขอ
ทำให้บล็อกได้ดิ
กี่ใบ
อีกหมื่น
มือกี่ใบ
ห้า
ยัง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  ยังอย่าเพิ่ง อ่าเอ็กโปด้วย
เดี๋ยวนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนี้
เก้าบวกแปด
สองหมื่นห้าขอหมื่นขอหมื่น
พารากอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าบวกมันตี
ว้า ว
เก้าบวกแปดบวก
อะไรไม่ขึ้นมือ
เวฟเท่าไหร่
แปด บวกเก้าบวกสิบหกอะครับ
เป็นแลนขึ้นมือ
อือฮึ
ก็ยี่สิบห้า
อ๋อเมื่อกี้ไม่เห็น
อือฮึ
อ่ะ
เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด
อันนี้ต่ออ่ะแลนขึ้นมือ
สิบเจ็ดบวกแปด
อ๋อสิบเจ็ดบวกแปดยี่สิบห้าลืมไปมันมีไอตัวหลังด้วยนี่หว่า
อันนี้ต่อเอ็ก อ่ะนี่อีก
ผ่าน turn ผ่าน
โหเขา
โปร
turn
แก้เกมไปถึงตรงนั้นแล้ว
เลยครับ
คิดเลขผิด
โปร
กูจะเอาอะไรไปสู้สู้มากวะ
เดี่ยวได้
อ่ะแน่ พี่เอ
โอ้
เอ้ยอะไรกันนะครับเนี่ย
นี่นะผมโอบีพี่ยังรอดนะเว้ยเพราะพี่มีแลนเล่นนะเว้ย
อ๋อ skill ครับ
เออ
เอาเลยเหรอ
ผมเล่นไป
อ๋อไม่ใช่นึกว่าจะ delete ไปเลย
ใจเย็นก่อน ใจเย็นดิ
สอง หกเม็ด
อ๋อไม่มีครับ
ตีไข่
อะไรคือคำว่าใจเย็นวะพี่
ได้ขออีก
ฮะ
อะไรคือคำว่าใจเย็นพอดีว่ามันไม่มีในพจนานุกรมผม
อยู่ไหนวะ โถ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 โอเคเราชื่อหัวร้อนเนี่ย
ได้สี่
ไม่มีคำว่าใจเย็นไม่มีคำว่ารำลงแล้วหวดอย่างเดียว
แล้วตอนเดี๋ยวก็ตีเฮียนี่อีกแล้ว
แต่กูว่าไอ้ไอ้ไอ้แวซีโร่ข้างๆนี่น่าจะไปไว
ไล่ใหม่
ไว้ดิ
เล่นเฮีย
อย่า
หน้า
อะไร
ไปล้อเขาสิแหม
หน้าเขาเริ่มเขียวแล้ว
คนคนเขากำลังเครียดอยู่ปล่อยมันไปอย่าไปล้อมัน
หน้าเขาเริ่มเขียวแล้วครับ
โอ้โห
จบไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยได้ขนาดนี้ไอ้สัตว์ไปเล่นคนเดียวไป
บ้านหมดแล้ว
อนาคตของคุณครับ
เดี๋ยวนะแล้วทำไมกูไปยืนตรงนี้วะ
ให้ให้มันเล่นจบก่อนแล้วค่อยล้อก็ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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 มึงต้องมาอยู่นี่มึงต้องมาอยู่นี่
ไม่อยากจะพูดว่าสภาพมึงไอ้เหี้ยขัดไปไม่ได้ทั้ง
ให้ทำตัวแบบไร้กาดิใส่แว่นเหมือนกันละ
เพื่ออะไรวะ
สิ้นเหี้ย
ไม่ไม่ทำทำไม่เป็นเลย
เล่นเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ถ้ามันไลท์
ทำยังไงอะ
ไม่เขาแบ่งแค่เยอะมันเสริม
ถ้ามันไลท์อย่างนี้แป๊บนึงใจเย็น
เฮ้ยลงแล้วไม่ให้ลงแล้วไม่ให้ย้อน
โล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 แป๊บนึงถ้าอย่างเงี้ยถูกแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
เออ
toxic ที่หายอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมันเอาพีจีกูไปหมดเลย
มัน counter blast สองตก
เรียบร้อยพลังเป็นศ
ก็อยากได้เฉยๆก่อนูเฉยๆ
นย์
ตีไข่
หึ
ตีไข่
มันต้องยัดแวนปะ
สามสี่
ปล่อย
ห้าหกทั้งหมด
โถ อ๋อ
ไอ้เหี้ยหนึ่งรอด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นไม่ต้องก็ได้ลืมลืมถ้ามันเกรด
เผื่อโดนตี
เอ้
สองนี่มันเกรดสองนี่มันเกรดสองนี่เก็บไว้
ย
เออไง
ก่อนเก็บไว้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 ก่อน
ไอเราก็ว่าทำไมรีบ delete จังวะ
ไอ้เหี้ยเหลือหนึ่งยังรอด
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ไม่โปรคีเจอร์แล้วนะมันโปรแค่ขาไฟ
แค่เขาแค่ตอนตี
แค่ตอนนี้
เพื่ออะไรถ้างั้น
มีอินิเทียทีฟ
ในแง่ถูกแล้วข้างเนี้ยไปอยู่ข้างเนี้ยถูกแล้วถือว่า
ถ้าจะแวะมา
เข้ามันไม่เข้าหรอก
ถูกไม่ต้อง delete กูทำตัวเองได้
ไม่มีเทมเพิลไม่เข้า
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเจ็บแล้วว่าถ้าโดนตีสบายก็ตายวะ
เบ้ ไอ้เหี้ยอะไรก็จบแล้วไอ้สัส
พี่ไม่เชื่อมั่นในเด็กไง
เออก็จริง
แล้วแกก็จะเถียงว่าแล้วเด็กมันทำอะไรให้กูเชื่อมั่นมันมั่งอะ
ก็กูไม่เคยเชื่ออะไร
ทิกเกอร์
มันอาจจะแมนนี่อาจจะอาจจะแบบไม่ได้ใช้เลยไอ้เหี้ย
ทิกเกอร์
ไม่ต้อง delete ก็ได้ตอนนี้ลืม
มันอาจจะไม่คุ้มเนี่ย
<laughs> รู้ตัวเลยสินะ
อืมมัน
ดีแหละ
เอนี่
บอกว่าต้องตีอะไรก่อนวะ
อ่ะขายไปเอาไม่แทนเนาะ
ดีผู้เล่นโดยตรง
ขอโดนบทขยี้
ใจเย็น
เหมือนไส้มานานแล้วไอ้เหี้ย อ่า
ยังอีกเหรอเราอ่ะ
ไอสัตว์ยูยูกิก็มา
ยังจะแดง
ยังอีกเหรอ แปดใบในมือเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่สิบ
ไอ้ตา
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
ยังอีกเหรอเราอ่ะ มึงยังอีกเหรอ
สองหมื่นข้างเปล่า
มันต้องตีแวนมันบังคับตีแวน
กินซันต่อเปิดสี่
มันบังคับตีแวนถึงลุก ปล่อยเนาะ ฮิวแล้วก็ขอบคุณขอบคุณที่ยังรักกันอยู่อะไรเงี้ย มันยี่สิบตกทิกก็ยัง ยังเฉยๆ
แยกตี้อ่ะตี้นี้ตี้นี้เดี๋ยวแวะไปหาแต่เดียวต่อ
อีนี่เดี๋ยวมันไม่รู้
มามากูแก้ปัญหาให้ทุกคนไปไปไป
โอ
ฮ่าคีแวนพลังข้าง
้ย
ง่ายปะล่ะ
คีโมใช่ไหม
เดี๋ยวนะโอบีเดทอยป่ะ
คีเจอร์อาร์ติแฟกต์แลน
โดนไปสอง
เดทอย
ใช่ได้ถอย
ไปตาหน้าเราไปเล่นบันกันดีกว่า
เอ
พลังแวน
เออเออเออกูก็ไม่เล่นแวนนะ
อจั่ว
จากนั้นคีเจอร์เดตัก
อ่าอินเดีย
ผมรู้ว่าคนอย่างพี่อ่ะจะต้องเตาะเลียกูแน่นอน
เอ้ย ดูรักดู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 รักดูรัก ดูหลงดูหลง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ใจยิดยิด
โอ้โห
โอ้โคตรแรง
สามสิบ
ใจยิดยิด
สามสิบกับเท่าไหร่วะเก้าพันจะ
เปลี่ยนไปเป็น
ปล่อย
เอาวะล่ะ
ดีกีแทน
ปล่อยปล่อย
เออ
ไม่มี
เสียได้
ดีกีก็ไม่กด
แต่ได้จัง
ก็ทันจวด
แต่ดีกีหายเลย
กีได้นะสิ ไม่เห็น
ไม่เคยไม่เคยได้ไลท์ไฟเตอร์เลย
เฮ้ย โอ้โห คนคนนี้
ใส่มากี่ใบละคุณใบเดียว
ฉะนั้นเอาเลือดมาไอ้
ไลท์
ใช่ไหมล่ะ
เอ็กเซล
ถูกต้องนะครับ
เนี่ยคนชั่วช้า
Excel ละ
เอาเลือด
เขาเรียกชั่วไม่เร็ว
แถวหน้าบวกสามพัน ยี่สิบสองเบาๆ
เหรอวะ
ว้า
เปิดแลนไอ้สัส
ว แต่อีนี่มันบอกว่าอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ถ้าตีเวฟสี่จะบวก
ตีเวฟสี่บวก
กูอยากฟอเร
สองหมื่น
หมื่นบวกสองหมื่น
สเลยนะ
ก็ต้องปล่อยที่นี้ลุกอยู่ดี
ไอ้เหี้ย นี่ไงสับกองแล้ว
ถ้าเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่ของ
มอเทส
turn นั้น per one per turn
เออ
นอนอัดอยู่คนเดียว
โอ้ลุกได้รัวๆก็เฮียแล้ว
ลงนั้นแล้วลงก็เก่งไปพี่เอ
นั่นดิปล่อยกัน
โอ้ถ้าไม่จำกัด wave ไม่จำกัดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn แม่งก็เก่งเกินแล้ว
สองหมื่นสามครับฮิตจะชี้หนึ่งตัวบวกแปดพัน
อ๋อเทคตัวระบูท
อะไร
อันนี้
อ่าผมเก็บกี่ใบก็ได้จั่วเท่านั้นบวกหนึ่ง
แล้ว ฟอนทิกเกอร์แถวหน้าบวกหมื่น
เอ้ย
มาหากูเก็บบวกหนึ่งด้วยเลยเยี่ยมไม่มีประโยชน์ละ
ให้ ให้ใครดีวะ
ไอ้ไอ้ที่ลงข้างหลังเนี่ยโกบรัน
ไม่ฟอนต์ไม่
โกบรันใช่ไหม
<laughs> กูไม่รู้มันออก
มีร้านไหม
ไม่ไม่ไม่ฟอนต์ฟอนต์ทิกเกอร์ยังไงก็
เอง
อยู่ข้างหลัง
ต้องลงหน้าอยู่แล้ว
ตรงข้าม
ไม่ไม่หมายถึงว่าไอ้ที่ลงข้างหลังเนี่ย
เรียนได้นี่หว่า
ห้องน้ำ
โกบรันใช่ไหม
ไม่ใช่
เก็บบวกหนึ่งเลยตัด
โกบัน
บรันที่ออกมาตาต่อไป
ไม่ประโยชน์ได้ที่
เอามาบูท
นะ
เอ้ยโอ้
ดิ
อ๋อ
มันต้องเอามาบู๊ดิวะพี่
ทำไมไม่จ้างโอ้เลยล่ะ
ได้
แถวหน้าบวกหมื่น
ดีกียอม
ให้
ถ้าดีกีหาย
เรา
แล้ว
เลยยอม
จะบอก
มันขี้ไง
บอกไปพันแน่ให้คนนี้แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่นับเป็นคีย์แล้วแถวหน้าบวกหมื่นไปเลย
สี่
ฟอนต์ก็คือฟอนต์
ถ้าดีกีหายหายเยอะเลย
พี่เอเช็คทิกมาแล้วไง
กีมันเหลือแค่
จะตัด
แล้วไง
ก็ตัดจะตัดฟอนต์ไปเลยป่ะหรือจะให้
ไม่เหลือ ดีกีหายหมด
ไม่ไม่มันก็รับกันอย่างนี้แหละ
นับพลัง
นับไปเลยนับไปเลยไม่เป็นไร
โอเค
แล้วไงแล้วไง
เชียร์คนนี้บวกแปดพัน
ยังไงมึงก็ได้ลุกเอาตรง
สิบสองแปดสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
เย้เย
ผ่าน
้
ถ้าฮิตจะทิ้ง
เจ็ด
เมาเทนอีกแล้วไอ้สัส
มือสองใบให้แวนลุกได้
จะทิ้งไว้ล่ะ
ฮะ
จะทิ้งไว้ล่ะ
อ่ะสี่
พี่จะปล่อยปะล่ะ
เมื่อกี้เก็บไปห้าใบอ่ะแรงสี่
ไม่ทิ้ง
เออ
ด้วย
เลียวบอกไปแล้วว่าอย่าท้า
อันนี้สองหมื่นสองสองหมื่นสองบวกสามพันสองหมื่นห้า
จีจีครับอีซี่
สองหมื่นห้า
ไปเพิ่มแรงในเด็กไง
ฮะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าบวกแปด
ก็ไปเพิ่มแรงในเด็กไง
ไม่ได้เพิ่มมันสี่สิบใบอยู่แล้วเด็ก
สามหมื่นสามสามหมื่นสามบวกสองหมื่นห้า
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเก็บมือเมื่อกี้
หมื่นสาม
แรงมันเพิ่ม
ก็มันอยู่ใต้กองมันอยู่ใต้กอง
ถ้าฮิตจะชี้หนึ่งตัวบวกแปดพัน
เลือก
มาตีฮิตแวนลุก
สองสามเอ่อสองสองหมื่น
เลือกเลือกเลือก
ใช่ถ้าฮิตมันลง
สามสามหมื่นสามสามหมื่นแปดสามหมื่นแปดเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นสาม
โอเค
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่
ไอ้สัส
ตัวโคตรใหญ่
สกายสอง
นี่คือเจ้าแห่งแม่น้
จบแล้วเนี่ยตาบัวแม่งวินอยู่คนเดียวเฮีย
ไม่มี
เมื่อกี้ไอ้
แม่น้ำไหนแม่น้ำเจ้าพระยาปะ
อะไรอะไรแล้ว
เมื่อกี้กูเห็นในแว่นมา
พี่จะตีผมเมื่อวานรอบเนี้ย
ใช่ต้องตีเปิด
เอาปล่อยใช่ปะ
อ่าผมปวดหัวแล้วผม
เดี๋ยว
ก็เห็นพูดเหมือนปล่อยแล้ว
ถ้ากูเปิดแล้วเว้ย
เปล่าเปล่าเมื่อกี้จะบอกเห็นในแว่นมา
ของดีๆกูน่าไปแล้ว
ำกล้าสิครับ
เล่นได้อยู่สองสเกลจบ
มือกี่ใบครับ
สามใบอะครับ
ปาร์ตี้นี้แวะทางนี้แน่นอน แป๊บนึงแลกได้ไหม
ไม่มีด้วยเหรอ
เท่ากัน
ห้าสิบสาม
ถ้าพังไม่ได้ก็ต้องปล่อยเอาเอาเยอะๆ
พีจี
ผ่าน turn ผ่าน turn
มากดเลือดผมไปน้อยๆ
เฮ้ย ไม่เป็นไรพี่เอมือแตกได้กู
ตีกูก็เร็วได้
มือแหกวะ
พอใจแล้ว
มือกูแหกจริงมือมือ
ไอ้เชี่ยเดินเป็นไวเตอร์
สามใบ
ดีลีท
ตีใคร
ฮะ
เอาไม่ไลท์ด้วยวะ
ตีใครดีกว่า แค่นั้นแหละ
ไม่มีไง
ตีคือห้ามลุก
เออ
ไม่สนแล้วไม่กดห้ามลุก
ไม่ได้ตี้ตี้เนี้ยมันโปรแต่ตี้เนี้ยมันไม่
เย้
ไม่เจออีก
โปรว่ะ
ไม่ครบ
ไม่เจออยู่แล้วล่ะ
อ๋อแต่มันอินที่ตักไอ้เหี้ย
กูก็ไม่หวังกูก็ไม่ได้หวังอะไรกู
delete ได้เปล่า
นี่
ก็ต้องดีอยู่แล้ว
อ๋อ delete ได้ โอเค โอเค delete ต่อ
มันก็แค่บาสสองอ่ะสบายสบาย
อืมมันมีอยู่แล้วล่ะ
แป๊บนึงแอสไซก่อน
ไม่ได้
แวะพาบัง
ยังไงกูก็คงโดนแห่ตาย
อันนี้คนอันนี้คน
ลืมไปจริงๆมาเล่นร้านกูไม่ควรจับมาหลายเด้ง
เก้า
เล่นแค่ไม่กี่เด็กก็
ไม่ใช่ดิ
ก่อนไม่ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเอโฟ
พอ
ไม่ใช่นี่นี่บวกอีกหนึ่ง
ว้าวเรา
อ่ะไม่
รับด้วยรับด้วย
เราเรา
มันจะทุกตัวบวกหนึ่ง
ตีใครตีใคร
โอ้ยแวนอยู่แล้วล่ะครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เอโฟเดี๋ยวรูทก่อนสี่
สองหมื่น
สองหมื่นครับไอ้ศูนย์
แปด
เอาให้เสร็จไหมอ่ะ
ปล่อย
อ่ะเดี๋ยวเอาให้เสร็จทีละอย่าง
คิดว่าจะออกกันสิ
กี่คิ
ฮะ
กี่คิ
ทีเดียวทีเดียว
ทีเดียว
ปล่อย
ไม่จะโดนไปห้า
งัดลุก
ว่าบาทไอโฟแล้ว
เช็คคีย์ตายเลยนะ
แป๊บนึงต้องยังไม่ตีโทษยังไม่ไล่
ไม่เป็นไร ถ้า
มึงไม่ใช่บันนะเว้ย
ไม่เป็นไร ปล่อย เข้ามากะกัตเตโกโย
คิติคอล
ไม่มีหรอกคะแนนกูรู้เนี่ย
เฮียไม่มา
ฟอนทิกเกอร์
จะจั่วไม่มีอะไร
เฮ้ยเจ็ด เช็ดเด้
หมื่นแล้ว
โอ้รู้สึกแข็งแกร่ง
อ๋อแต่กูยืน
อ่ะแม่งก็ตีสองหมื่นอยู่ดี
กูก็ตีสองหมื่นอยู่
ก็ตี
เท่าไหร่
พอไหม
สิบหกมึงยืนหมื่น
โอเค เอ่อ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูต้องปาพีจีเลยเหรอ
รูทเอ็น
หมื่นกับหมื่นห้า
ครับ
เดี๋ยว
ตีใครตีใครตีใคร
แหวนแหวนกูไม่ต้องมาเลี้ยวกูพูดขนาดนี้
ตีตี
เออพี่แค่ก่อนเออพี่แค่อยู่
แต่ จริงๆต่อให้เขาตีข้างมึงก็การอยู่ดีไหมวะ
แค่อยู่ยังไม่ได้บอก
ก็
ไม่งั้นเดี๋ยวเสีย formation
ต้องดูว่าตัวอะไร
ที่อันนี้จะ
ยิง
ตีเอาก่อน
มันจะบวกหนึ่ง
เอ็กพอถ้าเป็นแรง
หาแล้วไงครับให้กูตีจากหลังแล้ว
เอ็กโป
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่ใช่แรงไว้ก็โบหิได้
ไงครับ
ไม่เทพว่ะ
ใช่ถ้า
ไม่เป็นไร
ถ้าโมทีจะได้บวก
ได้ได้บวก ได้บวกครับ
สิบเก้าครับ
ได้บวกอยู่ดีถ้าเป็นถ้าไม่ใช่แรงนะ
ซอยซอยซอย
อ๋อแค่ไม่
ซอยซอย
ติดติดติด
ไอ้ข้างหลังยืนแปดใช่ไหมล่ะ
ใช่ถูกต้อง
ตัวนี้บวกหนึ่งความเมน
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าขอหมื่นขอหมื่น
เดี๋ยวได้ของเลยอ่ะ
intercept ไม่พอนะ
เอ
intercept ไม่พอนะเอ้ย
อไอสองค่าเนี่ยมันเข้าอยู่แล้ว
ทุกตัวบวกหมดเลย เพราะมันจะโชว์แต่ใบนี้
อ่ะงั้นก็เอานี่
ซอยซอยต้องซอย
ห้าพัน
ข้างหลังกูมีข้าง
เรียบร้อย
ทุกตัวจะบวก
หลังกูมีสแปร์
นับเลย
แปดพันนะครับ
บวกเป็นสอง
แปดพันเจอเข้า
ถ้าฮิตจะชี้หนึ่งตัวบอกแปดพัน
โอเค
นับนับ
เจอเข้า
อันนี้จะเป็นสี่ห้าห้าห้า
ห้า เอาตัวอื่นนี่เหรอ
มือ
จะอยู่
เออ
ใบเดียว
หลาย
เหี้ยไม่ใช่
อันนี้
เดี๋ยวเป็นสามใบแล้วเดี๋ยวได้
ใช่ใช่ ยังยังต้องดูก่อนว่าเป็นอะไร
นี่สี่ อันนี้ห้าอันนี้ห้า
พี่เอ
เจอเข้านะ
อันนี้ห้า
เออเข้าไงอ่ะครูครูว่าปล่อยปล่อยปล่อย
ขู่ไว้ก่อน
ห้า
ปล่อยเหรอ
เออเออปล่อยปล่อย
ไม่เจอ
อันนี้อันนี้เข้านี่
เฮ้ยพลังแหว
เอ้าเหี้ยเจอเข้าอ่ะเหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยมันไฟนั่นฮิว
บล็อกบล็อกบล็อกไปแล้ว
ผมชี้หนึ่งตัวบวกแปดพันครับผมชี้คนนี้บวกแปดพัน
เอ้าเหี้ยแต่กองหมดกูชนะ
โอเคโอเคโอเค
กูชนะหมดตัวหนึ่ง
สองหมื่นเจ็ด
ตัวหนึ่ง
จะเหลือ
ถ้าฮิตไม่มีอะไรถ้าฮิต
ไอ้คิดอะไร
ฮิตโดนแดม
ถ้าฮิตไม่มีอะไร
คิดอะไร
ฮิตโดนแดมฮิตโดนแดมฮิตโดนแดม
แต่สองหมื่นเจ็ด
สิบสอง
ฮิตโดนแดม
เอ้ยไม่ใช่
ไม่สิบสี่
เข้ามาสิบสี่
ไม่กูก็ต้องไปรับไปสองตัวนี้อยู่ดี
อันนี้
ใช่
แล้วหนักด้วยอ่า
สี่ บอกแล้วอย่าโม้เยอะไงกองหมดเลย
อ้าวชนะเหรอ
โป
เออมันกองหมด
ชี้คนนี้บวกแปดพัน
เออ
ในเกมมันมีแค่สี่สิบกอง
เออ
สี่สี่
หิวไหมไม่หิว
สรุปก็
สิบใบ
เ
เออแพ้เออ
คือชนะ
ออพี่เอ๋
ว่าตัวหนึ่ง
อ้าว
เอ้ยทวีได้ตั้ง
แตกซะงั้น
แตกดิ
อันนี้เหลือห้าเมตร เอ้ย เหลือสี่เมตรเพราะว่าเข้ามาห้า
สิบสามนาที
ก็เล่นนานอยู่นะ
ก็นานอยู่ว่าพี่เอชอบลำลำนาน
โอ้ยกูลำอะไร
เด็กเขาลำด้วยเหรอลงไลท์
ไม่ได้ลำแล้ว
ขอที่ขอที่ออกมา
กูเปิดอย่างเดียวเลยเนี่ย
มีอะไรนะมีมีมีเหมือนกัน
มีขอว่านอนนะนอนนะขอที่ออกมา
อ๋อไม่มีไม่มีแล้วมันแค่มาตอนลง
กูว่าพี่เอกลับไปจัดดีลีเตอร์แน่นอน
เหลือลูอาร์
ก็ดูดูความเร้าใจขนาดนั้นดิดีลีละหัวดีลีละหัว
มีชีวิต